Pieces of me to replace the broken pieces of you, tearing out.
ขอต้อนรับเข้าสู่ IGTV ของ Ferty Makeup ค่ะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนก็อาจจะ work from home อยู่บ้านนะคะ ก็ด้วยความที่มันว่างเราก็เลยไปซื้อต้นไม้มาปลูก CF ต้นไม้เก่งกว่าเครื่องสำอางแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ละทิ้งการ CF เครื่องสำอางนะคะ เพราะว่าเราจะต้องฝึกแต่งหน้าไปทุกวันค่ะ เป็นต้นเหตุที่เฟิร์สต้องกลับมาทำคลิปในวันนี้ เพราะว่าเฟิร์สไปเจอไอเทมตัวหนึ่งค่ะ เป็นแป้งฝุ่นกับรองพื้นของแบรนด์ไทยนะคะ ซึ่งเฟิร์สไปเห็นรีวิวของเขานะคะ เยอะมากๆ นี่ค่ะทุกคนน้องสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นแป้งฝุ่นกับรองพื้นนะคะของแบรนด์ลูเซียค่ะ Lucia Baby Skin Foundation with SPF 30 PA บวกบวกบวกและ Lucia Setting Powder with Oil Control Formula ค่ะ ทุกคนจะบอกว่าน้องสองคนนี้เขาเป็นที่เลื่องชื่อลือชามากในเรื่องของทำให้ผิว glow สวยทำให้ผิวดูสวยสุขภาพดี แล้วก็มีความติดทนคุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันดีกว่านะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ก็จะมีตัวรองพื้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวฟองน้ำนุ่มๆมาให้นะคะ เฟิร์สแอบเห็นแล้วล่ะ ฟองน้ำเขาค่อนข้างนุ่มมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยเราก็ค่อยๆพัมรองพื้นออกมานะคะ รองพื้นเขาก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ก็สามารถใช้คู่กับฟองน้ำได้เลยเฟิร์สคิดว่าเขาทำขวดแบบนี้ก็สะดวกต่อการใช้งานมากๆนะคะสำหรับเฉดรองพื้นนะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยเขามีให้เลือกถึง 4 เฉดเลยนะ แต่ว่าเฟิร์สเลือกเบอร์ 02 มาเพราะว่ามันจะเข้ากับสีผิวเฟิร์สที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับเนื้อรองพื้นนะคะเขาจะมีความเป็นเนื้อแบบกึ่ง matte นะคะ ค่อนข้างเกลี่ยง่ายแล้วก็เบาสบายผิว มีความเป็นงานผิว มีความ glow ฉ่ำมากค่ะทุกคน แต่เป็นงานผิวที่มีความปกปิดค่อนข้างสูงมากเลยนะคะทุกคนดูสิ เห็นไหมใต้ตาหายไปแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็น finish ผิวหลังใช้รองพื้นลูเซียแค่1ตัวนะคะ ก็จะได้ผิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าความผิวสวยของเขานะคะ ก็จะให้การปกปิดที่ดีเลยค่ะทุกคน อันนี้เฟิร์สไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้คือแบบทารองพื้นตัวเดียวเลย แล้วรองพื้นที่เป็นงานผิวแบบนี้นะคะ เฟิร์สว่ากำลังเหมาะกับเทรนด์การแต่งหน้าในช่วงนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุมมัน กันน้ำกันเหงื่อ ตัวต่อไปที่จะใช้นะคะ เป็นแป้งฝุ่นค่ะ Lucia Setting Powder with Oil Control Formula นะคะสำหรับด้านในกล่องนะคะ เขาก็จะมีตัวแป้งฝุ่น แล้วก็มีแปรงนะคะ พร้อมพับในแป้งฝุ่นมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยสำหรับตัวแป้งฝุ่นนะคะเฟิร์สจะใช้เป็นเบอร์ 02 ค่ะเหมาะสำหรับผิวขาวเหลืองนะคะสำหรับเฉดสีนะคะเขาก็มีให้เลือกทั้ง 3 เฉดสีเลยทุกคนก็สามารถไปเลือกให้เหมาะกับตัวเองได้เลยค่ะ แป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยเซตหลังจากลงรองพื้นค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เฟิร์สจะเอามาเซตผิวกันนะคะ ซึ่งเขาจะทำให้รองพื้นของเราติดทนมากขึ้น แล้วก็ช่วยควบคุมความมันที่จะเกิดระหว่างวันได้ด้วยค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะคะเฟิร์สจะขอใช้เป็นแปรงก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้เฟิร์สอยากได้ผิวที่มันมีความแบบไม่ matte จนเกินไปสำหรับใครที่ผิวมันมากหรือว่าอยากได้ลุคที่มันดู matte ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ สามารถใช้พับซับไปได้เลยค่ะทุกคน พับตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยสมานเนื้อแป้งให้เข้ากับผิวหน้านะคะ แล้วก็ช่วยดูดซับความมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ทำให้รองพื้นติดทนมากขึ้นด้วยค่ะ ทุกคนคะสำหรับแป้งฝุ่นของลูเซียตัวนี้นะคะเฟิร์สว่าเนื้อเขาค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็นุ่มแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก ผสมกับตัวแปรงที่แบบนุ่มแล้วเวลาเกลี่ยคือฟินมากค่ะทุกคน มัน matte กว่าฝั่งนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีความงานผิวอยู่เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็น finish look ของรองพื้นบวกแป้งนะคะเฟิร์สใช้แป้งเซตไปแล้วเห็นไหมทุกคน แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าผิวหน้าดูเรียบเนียนแล้วก็ bright ขึ้นมากๆค่ะ มีรองพื้นกับแป้งฝุ่นที่ไม่หนักผิวสบายผิวเนี่ยทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการเป็นสิวอุดตันหลังใช้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าจะล้างออกไม่หมดหรือว่าไม่สะอาดนะคะนี่คือข้อดีค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเฟิร์สจะขอตัวไปแต่งหน้าทำผมนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมา finish look กันอีกรอบหนึ่งนะคะ และท้ายคลิปเราจะมาทดสอบการติดทนกันน้ำกันเหงื่อขั้นสุดของรองพื้นลูเซียกันนะคะ
Tearing out pieces of me to
ก็เป็น finish look ของวันนี้ค่ะ ตอนนี้คือแป้งกับรองพื้นอ่ะเขาได้ทำการเซ็ตตัวไปแล้วเรียบร้อยค่ะทำให้ผิวเราดูแบบสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะทุกคน คือเฟิร์สไม่ได้ลง primer ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์หรืออะไรใดๆเลยนะคะ คือลงรองพื้นของลูเซียตัวเดียวเลยนะคะ มาค่ะทุกคน และหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมการทดสอบความทนของแบรนด์ลูเซียกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Place the broken pieces of you, tear it out, tearing out pieces of me to replace the broken pieces of.
ทุกคนคะเฟิร์สขอปรบมือให้แบรนด์ลูเซียค่ะ คือรองพื้นกับแป้งฝุ่นเขาติดทนกว่าที่เฟิร์สคิดไว้มากนะคะทุกคน ขนาดราดน้ำเยอะๆไปนะคะ ยังไม่มีแบบหลุดลอกหรือว่าเป็นคราบออกมาเลย และสำหรับใครที่กำลังมองหารองพื้นหรือว่าแป้งฝุ่นที่ให้ลุคงานผิวสวยๆ glow ๆแบบนี้นะคะ ให้การปกปิดที่ดี ให้การติดทนที่ดี กันน้ำกันเหงื่อนะคะ เฟิร์สแนะนำเป็นแบรนด์ลูเซียเลยนะคะ ทุกคนทั้ง 2 ตัวนี้เลยนะคะ ใช้คู่กันค่ะ ทุกคนสามารถสั่งซื้อน้องเขาได้ทางช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเฟิร์สจะทิ้งไว้ให้เนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเฟิร์สก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The broken pieces.